สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แฟนคลับสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บุญผลากามาช่วงบ่ายครับ มาณสถานที่เจ้าปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาณวัดป่าคำชนนี่แหละครับผมพาพี่น้องมาเมือง ครับผม ก็เงียบสงัดดีครับภพภูมิ ที่เข้มขลังครับที่มีมนต์ขลังอยู่ในตัวแล้วครับผม ถึงจะเงียบๆจังสีก็เหมือนกับมีชีวิตชีวาอยู่ครับ ผมมาแล้ว ผมก็ได้มาปัดกวาดครับเห็นใบตองโฮกว่าสันครับผม ก็ถือว่าพอจำเรามามากก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผมได้ทำความสะอาดพอดีครับผม ครับ พอจำอาจจะติดธุระครับ ทุกมือพอจำเราจะมาเนาะก็มือนี้คิดว่าสิบ่มีคนมาเราก็เลยบ่มาก็สิประมาณนี้ละเนาะ ครับก็ขอบคุณพอจำที่ให้โอกาสผมได้มาทำความสะอาดครับผม มีใบไม้แล้วก็รู้สึกมอนหูมอนตา มาจากน้อยครับผม ได้มา สร้างบางสิ่งบางอย่างครับให้มันเป็นตะเมิงเนาะครับ ก็ถือว่า เป็นผลดีครับ ที่ได้แวะเวียนมาในช่วงบ่ายมื้อนี้ก็จน ช่วงแรกแหละครับตอนนี้ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้มาขอ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับสิมีกลวย สิมีกระบวยจังซี่ไหมครับนี่พี่น้อง กระบวยจังซี่ละตักทั้งนั้นก็มีครับผมเพราะงั้นผมตักทั้งนั้นล่ะ ก็ลงไปตักน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ละในจิตในใจกับพ่อปู่เพิ่นบอกว่าตักน้ำกินแม่รักษาโรครักษาภัยว่าซั่น ก็เลยจัดไป3อึกครับ ตักเอาน้ำไปอาบไปกินเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครับผมป้ายตรงนั้นเนาะครับผมอ่านป้ายตรงนั้นล่ะครับผม ตักเอาน้ำไป อาบไปกินเพื่อ สิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวโอ้สาธุครับผมถ้าผู้ใดมีโอกาสมากก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะอยู่เงาต้นเดือใหญ่เนี่ยครับผม คำชะโนด2ครับอยู่นี่ก็มีต้นเดือคือกัน ผมกับปัดกวาดไปนี่ผมก็คิดอยู่เด้ต้นเดือเนาะ เป็นอย่างคือ มักมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับผม ตรงนี้ก็มีต้นคำชะโนดคือกันครับอยู่ฝั่งทางนั้นครับผมคำชะโนด2ก็มีต้นคำชะโนดคือกันครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ปัดกวาดก็เป็นตัวเมืองแหน่จักหน่อยครับ ก็คือยุค ช่วงนี้ก็ ทางการเพิ่นก็ ให้ป้องกันเนาะมีมาตรการมาบ่ให้ผู้ใดไปผู้ใดมาจังว่าผมบ่ไปไกลแล้วครับผม ครับผมก็มาในเขตบริเวณนี้เพราะเป็นคนไกล ครับผมเป็นคน อยู่แถวแถวนี้ละเนาะครับ ก็มาจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ก็เลย อยากให้พี่น้องเห็นนำเนาะ ครับ จะแม่นภพภูมิเพิ่นดีครับ จุดธูปกราบไหว้ กราบสักการะ สวดท่องคาถากายะจิตตังวาจาจิตตังมโนจิตตังนี่แหละครับศีลสามครับ นับถือศีลให้มันได้เอาศีลสามนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เข่งๆโลดเนาะ เอาคักๆเนาะพ่อปู่แม่ย่า ชมบารมีครับ ของพ่อปู่แม่ย่าครับ ศักดิ์สิทธิ์แท้ศักดิ์สิทธิ์ว่าครับ สร้างรูปเหมือนเพิ่นไว้ เข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดมาก็ต้องกราบต้องไหว้ กล่าวขอโชคขอลาภ มันยังหักทั้งบุญเนาะบาดนี้ มันผู้ใดขึ้นไปหักพี่น้องผมสิพาขึ้นไปเมืองหักโปกเปะรถผมกล่าวคำมันนี่ ผู้ใดขึ้นไปเทิงพุ่น ง่าไม้หักไหมพี่น้อง โอ้ยขนคิงลุก เสียงดังหักที่ตะบ่ เห็นตั้งแต่ปลายไม้ติ่งน่วมเนียมทั้งพุ่นพี่น้อง อันใดเนาะ อยู่ทั้งพุ่น เดี๋ยวพี่น้อง พิสูจน์ นะง่าไม้ง่าผุนไหม เอา คือคักขึ้นแน่เถอะบันเดี๋ยวพี่น้องไป เดี๋ยวผมพาไปชมครับ คือบ่มีคนอยู่หัน คือหักซะเด้ หักไปแล้วได้ยินเสียงผมมันเลี้ยวไปมัน ติ่งน่วมเนียมโหลดง่าไม้หักโป๊ะเป๊ะทั้งนั้นไหมไปเบิ่งดู นี่ครับผมก็ปัดกวาดมองนี่ล่ะ ไปฮอดมองหันล่ะ ฮอดเกือบสุดมองหัน อ๋อ โอ้ยขนคิงลุกเลยวะ นี่ไหมครับห้องนั้น นี่ง่าไม้ต้นนี่ครับ นี่ผมจำได้เลยง่านี่ครับ พี่น้อง ง่านี่แหละหักโป๊ะเป๊ะสัน คนก็บ่มีไผก็บ่มีครับ หักดังโป๊ะบักแห้งแล้วก็ ง่าไม้ก็ติ่งน่วมเนียมไหมครับ พ่อปู่แม่ย่ามาบ่พ่อปู่แม่ย่าทักบ่ ลูกหลานมาทำความสะอาดเว้ย ผู้รักสมรักษาสถานที่ปู่และย่าครับผม บ่มีไผครับ แต่ว่างาไม้ดังโป๊ะ ปลายไม้ติ่งน่วมเนียมมาเมืองไม่มีใครสักคน ครับ โอ้ สุดยอดครับ ผมกับปิดจมูกนะครับเด้อ บอกสุพี่สุน้องฟังยังสิครับผมมีผ้าปิดจมูกความได้พี่น้อง ครับ เงียบสงัดดีครับพี่น้องมีผมผู้เดียวครับอยู่นี่นี่ มีไฟเลยครับ เดี๋ยว หลังจากนี้ผมสิพาไป ชมเพิ่นสร้างหัวว่าสันเหลือตั้งแต่ฉาบว่าสันรั่วครับผมรั่วปูนมือนั่นละ ครับเหลือตั้งแต่ฉาบครับสิไปเมืองพระทองคำครับผม ครับ นี่ก็คือพระแม่ธรณีนะครับพระแม่ธรณีนี่ก็จุดธูปเก้าดอกครับพวงมาลัยดาวเรืองหนึ่งพวงครับผม ก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวครับผม บ่ได้ยากครับบ่ต้องจำมากก็ได้นี่เด้คำกล่าวเพิ่นก็ได้ นี่นะครับพี่น้อง คำกล่าวของ พระแม่ธรณีครับ สันละเนาะครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองพระทองคำเพิ่นทาสีทองแล้วว่าสั่นครับ ภาพข้างหน้าที่เห็นนี่คือรั้ววัด ครับผมที่เป็นเสาปูนแล้วก็อิฐบล็อกนะครับเนาะ ก็ยังบ่จบดีนะครับผมคิดว่าสุดแล้วยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลือเป็นบางช่วงนะครับเนาะ แต่พระอาจารย์ว่าเหลือฉาบว่าซั่นก็คือสี บ่ท่านได้เฮ็ดไปให้สิ้นสุดทั้งบุญหรอกครับ เพราะบ่ท่านมันจบกันเนาะพระอาจารย์ว่าเหลือฉาบว่าซั่นครับผม ครับกับเมืองความคืบหน้าครับผม เพื่อผู้ใดมีโชคมีลาภหรือว่าคิดจะทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศลเป็นเสบียงบุญไปในภายภพภาคหน้าครับก็อย่าลืมวัดป่าคำชนนะครับเด้อครับ ศาลาหลังใหญ่พี่น้อง ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ครับอีกโดนเติบอยู่จังสิแล้วเนาะคอยสะสมปัจจัย จตุปัจจัยที่ สายบุญญาติธรรมคอยทยอยเข้ามาผู้ละเล็กละน้อยครับผมก็สะสมเพื่อจะได้เงินเป็น ก้อนเล็กก้อนน้อยไปก็ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ฟ้าวดอกครับผมบ่แล้วยุคเฮา ครับหมดยุคเฮาไปก็เกิดมาก็สร้างกันต่อครับ ครับข้างหน้านี่ก็คือเป็นแผ่นกระเบื้อง เขียนรายชื่อผู้ใดบริจาคเงิน 1,000 บาทก็สิได้ มีรายชื่อรายนามครับผมมาติดไว้ณศาลาแห่งนี้ครับผม ก็อัญเชิญนะครับพี่น้องเด้อเชิญ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาเฮ็ดบุญนำกันครับ เพื่อสิได้จารึก ไว้นะครั้งหนึ่งครับ มีชื่อมีเสียงได้มา บริจาคทำบุญ 1,000 บาทสร้างศาลานำเพิ่นพี่น้อง ครับแผ่นเพิ่นก็เฮ็ดงามๆครับเพิ่นสลักชื่อแล้วก็ ส่วนมากก็จะมีพร้อมครอบครัวครับผม ผู้ใดอยู่บ้านใดแน่เพิ่นก็สิบอกครับ อยากให้เพิ่นเขียนว่าจังใดก็บอกเพิ่นได้ครับ หรือบ่พร้อมครอบครัวก็ได้ผู้ว่าทำนี้ครอบครัวเนาะครับผม หรือสิ ทำให้ ผู้ใดผู้หนึ่งครับผม จากเฮามีจิตใจใส่ศรัทธาว่าจะคิดจะสร้างครับผมแผ่นละ 1,000 บาทครับผม และเมื่อได้เงิน 1,000 บาทก็สิเจียดมาเฮ็ดแผ่นนี้นำแน่แล้วก็หลังจากเหลือจากเฮ็ดแผ่น หินอ่อนเรียบร้อยสลักจารึกเรียบร้อยก็สิ ส่วนที่เหลือก็สิเอามาสร้างนี่แหละครับ ส่วนที่ยังก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้องครับ นี่ก็คือ เป็น สถานที่แห่งหนึ่งที่ควรจะมา ก่อร่างสร้างบุญกุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือพระประธานองค์เล็กครับที่เห็นนี่ครับ ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวแล้วก็สีแดงตอนนี้ลงสีทองครับ สวยงามตระการตาครับพี่น้อง ก็คงยังบ่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับก็ต้องมีการตกแต่ง อีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นไปแล้ว 80% ครับผมก็ว่าได้เนาะครับ นายช่างการดำเนินการไปเรื่อยครับนี่คือองค์ใหญ่ครับ องค์ใหญ่สวยงามตระการตาครับพี่น้อง เสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็คือปั๊มลมครับ ปั๊มลมพี่น้อง เดี๋ยวคงจะลงสีทองภายในเร็ววันนี้นะครับ น้ำเมืององค์น้อยองค์เล็ก ครับ จะมีองค์เล็กซ้ายขวาครับ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะครับยามมื้อแลงตะวันยอแสง ครับ กำลังรับปลายไม้ก็พอดีละเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปสักคลิปหนึ่งเพื่อจะให้พี่น้องป้องไปผู้อยู่ทางไกลทางไกลได้เห็นเนาะครับผม ครับ งามบ่พี่น้อง งามแท้งามว่าครับ ก็เหลืออีก หลายอย่างที่จะต้องทำครับผม ก็คอยเฮ็ดคอยสร้างไปเนาะพี่น้องเนาะคอย ก่อร่างสร้างศาลาไปนำกันครับ เพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่เด้ ขุดบ่อก่อศาลาขนดินขนทรายเข้าวัด ครับสร้างพระพุทธรูปนี่ก็ ตัวแทนลายเส้นของพระพุทธเจ้า ครับบ่สร้างบ่ได้ดอกครับเดี๋ยวคนรุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นเหลนเฮาสิบ่ได้เห็นได้เมืองครับ คันสิวาดรูปไปซื่อๆมันก็สิเสื่อมสลายไวเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นองค์เป็นพระพุทธรูปคิดว่าจะถาวรดีที่สุดครับผม บางวัดเพิ่นก็สร้างได้ดีครับผม ก็แล้วแต่ระดับปัจจัยเนาะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นองค์ทองคำ ครับศาลาทองคำโอ้จะมันอ่อนซ่อนศรัทธาสายบุญเพิ่นครับ อันนี้เฮาก็เอาพอประมาณครับก็คือเป็นเหล็กแล้วก็เป็นปูนเนาะพี่น้องก็คิดว่า สิได้หลายชั่วคนอยู่ครับผม ครับ เดี๋ยวเนาะเสียงเพลงนี่บ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเอาซ้ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับนี่แหละความคืบหน้าของสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดป่าคำชนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับเด้อครับแวะเวียนขับรถผ่านไปผ่านมาก็อาจสิบางคนอาจจะรู้สถานที่แห่งนี้ดีบางท่านก็อาจสิบ่ทันรู้จักเนาะครับเนาะก็ขอแนะนำสถานที่นี้ ก็คือเป็นคำชะโนด2ครับผมฉายาเพิ่น คำชะโนด2นะครับเด้อวัดป่าคำชนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับผม พามาชมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ คือพระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ครับ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรถเข็นพุ่นละยกขึ้นไปครับ2 คัน 3 คัน ซอยกัน รถเข็นอันแรกไฮดรอลิกแตกครับ ยกขึ้นบ่ได้ขนาดยกตั้งแต่ช่วงท่อนล่างเลยครับ ไฮดรอลิกแตกเลยครับว่าได้ตั้งขัน5ขัน8ว่าท่านนิมนต์ขึ้น ไว้ไฮดรอลิกมุนยะพี่น้อง อันนี้ก็คือองค์ พระมหาจักรพรรดิคือกันครับ เป็นองค์เล็ก อันนี้ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธาจะสร้างก็คือองค์ละ 15,000 ครับพระอาจารย์เว้ามือนั่นเนาะ ครับแล้วก็จะสลักชื่อ ไว้หน้าฐานครับผม ทุกองค์ครับ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพผู้ใดมีศรัทธา ครับก็จะสร้างไว้จังซี่ครับ รอบองค์ใหญ่ไป แต่ละองค์เพิ่นก็สิจารึกชื่อไว้ ครับผู้ใดเป็นผู้สร้างองค์นี้ ครับ พระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิครับงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ยครับ แล้วเพิ่นก็สิมี พระคาถาให้พร้อมครับ พระมหาจักรพรรดิคำ คาถาบูชาพระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิครับ นี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อครับ เพื่อสิได้เอาไปท่อง ไปหัดสวดครับ ดีแท้ดีว่าพี่น้องเอ้ยทุกคาถาที่เพิ่นเขียนไว้กล่าวไว้ ครับ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลครับ ส่วนองค์ที่ทั้งซ้ายทั้งนี้ครับ อันนี้คือล่อเจ้าภาพอยู่ ครับเพิ่นเฮ็ดไว้ล่อเจ้าภาพด้วยพี่น้ององค์ละ 15,000 ครับ ผู้ใดสิมา เป็นเจ้าภาพครับ ก็คิดว่าองค์ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่ก็ งบประมาณ การสร้าง คิดว่าบูชาองค์ละ 15,000 เนาะก็คือสิบ่ฮอด 15,000 แม่นบ่พี่น้องเอาตามความเป็นจริงเนาะ ก็สิสร้างขึ้นมาส่วนเงินที่เหลือ ก็จะเอาไปเฮ็ดสร้างศาลาพี่น้องครับเนาะ เพราะว่าองค์ซ้ำนี่คือสีมือพ่อ 15,000 เพราะว่า ส่วนเกินครับผมหรือว่าส่วนต่างเนาะ ก็สิ เคลื่อนไปนะศาลาครับผมสร้างเอาจนหมดแอ่งแสงพุ่นละพี่น้อง มีเท่าใดเมียนหมดเลยช่วงนี้กำลังก่อสร้างครับผม กำลังสร้างกำลังแปลงก็ว่าได้เนาะครับ นี่ก็คือ ลายเส้นของพระพุทธเจ้าองค์รูปเหมือนของพระพุทธเจ้าของ ศาสนาพุทธเฮาเนาะพระศาสดาของศาสนาพุทธครับพี่น้อง ช่วงท้ายคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม มาเมืองบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เมืองให้อิ่มให้เต็ม ในหัวอกหัวใจครับผม นี่ก็คือพญานาคล้อมรอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะครับ เพิ่นเกี่ยวหล่นควนอยู่นี่แหละครับหางเพิ่นก็สิจุ่มน้ำไว้ได้พี่น้อง ได้หางเพิ่นจุ่มน้ำไว้ ครับนี่แหละครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตักไปกินไปอาบ ผู้ใด ต้องการบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปรักสมรักษาหรือว่าถือ อย่างใดอย่างหนึ่งสิ่งที่บ่ดีหรือว่าต้องการสิ่งที่ดีๆขึ้น อยากให้ จบให้งามในการดำรงชีวิตในการครองชีพ และการดำรงชีพครับผม ก็เอาไปอธิษฐานจิตเอาครับพี่น้องตักขึ้นมากินตอนนี้ก็ได้ครับ เป็นน้ำวิเศษบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหากไม้เดือพี่น้องเห็นบ่ หากไม้เด้อครับขาวๆหล่นขวนอยู่นี่ครับผมนี่ ครับ ที่เป็นขาวๆหลอบอยู่นี่คือ รากต้นเดือครับ ล้อมไว้อ้อมไว้ครับ งามแท้งามว่าพี่น้องนี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตักน้ำไปกินไปอาบครับ ผู้เดินทางมากเอากระบวยตักขึ้นมาครับ ล้างหน้าล้างตาล้างไม้ล้างมือพรมหัวพรมกระหม่อมครับ เป็นน้ำพิเศษบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตเอาครับ ว่าสิประสงค์สิ่งใดอยากให้น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ มีอานุภาพขนาดใด ก็อยู่กับการอธิษฐานจิตของเฮาว่า สิให้ประสงค์เพิ่นไปซ่อยเหลือแบบใดนะครับเนาะ ครับ ผมก็สิขอจบ ณเศียรพญานาคครับหาเศียรที่อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ คลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ